เรื่องที่ 2 ความคืบหน้าโครงการปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำประจำปี 2563 ความร่วมมือกองทัพบก และมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ในพื้นที่จังหวัดพิจิตร เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ผู้ว่าราชการพิจิตร ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพิจิตร พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตร ลงพื้นที่บริเวณแม่น้ำพิจิตร วัดถ้ำชาละวันหมู่ 1 ตำบลคลองคะเชน อำเภอเมือง จังหวัดพิจิตร เพื่อติดตามความคืบหน้าในการที่หน่วยทหารช่างจากกองทัพภาคที่ 3 เข้าดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัย ภัยแล้ง และการจัดการน้ำชุมชน ตามแนวทางพระราชดำริ ร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่รัฐบาลได้สนับสนุนงบประมาณในโครงการปรับปรุงฟื้นฟูแหล่งน้ำในเขตพื้นที่จังหวัดพิจิตร ซึ่งมอบหมายให้กองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 นำกำลังพลพร้อมเครื่องจักรมาทำการขุดลอกแหล่งน้ำรวมทั้งสิ้น 11 แห่ง ซึ่งขณะนี้ดำเนินการไปแล้ว 8 แห่ง โดยสามารถเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 25 พฤษภาคม ถึง 21 กันยายน 2563 รวมระยะเวลา 120 วัน ซึ่งจากการลงพื้นที่ของผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดพิจิตรในครั้งนี้ ได้เดินทางมาพร้อมกับกลุ่มขุนศึกลูกพ่อปู่กอบกู้แม่น้ำพิจิตร ซึ่งเป็นชาวบ้านจิตอาสาที่รวมตัวกันอนุรักษ์ปกป้องแหล่งน้ำธรรมชาติ โดยเฉพาะแม่น้ำพิจิตรให้กลับคืนชีพมาอีกครั้ง และเมื่อแล้วเสร็จจะสามารถใช้ประโยชน์ในการกักเก็บน้ำได้ประมาณ 800,000 ลูกบาศก์เมตร ส่งผลให้เกษตรกรมีแหล่งน้ำเพื่อใช้ทำการเกษตร ก่อให้เกิดรายได้ ทั้งนี้ชาวบ้านได้ขอขอบคุณกองทัพบก ร่วมกับมูลนิธิอุทกพัฒน์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่ได้เข้ามาดำเนินการพัฒนาแหล่งน้ำในครั้งนี้ด้วยสำหรับพื้นที่ที่กองพันทหารช่างที่ 8 กองพลทหารม้าที่ 1 ได้ดำเนินการขุดลอกแหล่งน้ำในพื้นที่จังหวัดพิจิตรมีจำนวนทั้งสิ้น 11 แห่ง รายละเอียดตามภาพฉาย